สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ กับรายการที่จะนำสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์มาพูดคุยกับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ล่าสุดนะครับ มีการอัปเดตเรื่องของ พระราชบัญญัติประกันสังคม ที่มีกฎหมาย 3 ขอ อยู่ในพระราชบัญญัติประกันสังคม ที่หลายคน รู้จักค่อนข้างดี ขอคืนเงินบางส่วน 30% ขอกู้เงินบางส่วน 30% และที่สำคัญ ประกันสังคมเปิดโอกาสให้กับผู้ประกันตน เลือกเงินก้อนบำเหน็จได้ทั้งหมด และ เลือก เงินก้อนบางส่วน หรือเรียกว่าเงินบำนาญชราภาพ 60 เดือนได้ล่วงหน้า ล่าสุดนะครับ ต้องขอขอบพระคุณ กลุ่มแรงงานเพื่อสังคม ประธานกลุ่มแรงงานเพื่อสังคม คุณชาญศิลป์ทรัพย์มูลหวาย และที่สำคัญต้องขอขอบพระคุณ การสื่อสารของเลขาธิการกลุ่มแรงงานเพื่อสังคม ทนายกฤษดาด้วงหิรัญ ล่าสุดได้มีการพูดคุยผ่านไลน์กลุ่ม ถามตอบสิทธิประโยชน์ประกันสังคม ผ่านช่อง YouTube HR Channel ซึ่งล่าสุด นะครับทนายกฤษดาได้สื่อสารผ่านไลน์กลุ่ม แล้วก็ได้สื่อสาร ผ่านแอดมินเข้ามา ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับการสื่อสาร ความคืบหน้าอัปเดต 3 ขอ คาดว่า จะเข้าครม.ในเดือนกุมภาพันธ์ ที่ใกล้จะถึงนี้ นะครับ น่าจะเป็นวันอังคารใดวันอังคารหนึ่ง ซึ่งการสื่อสารล่าสุด ของทนายกฤษดาเลขากลุ่มแรงงานเพื่อสังคม ได้สื่อสารกับแอดมิน ได้สื่อสาร นะครับว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพิพัฒน์รัชกิจปราการ ได้เรียกสำนักงานประกันสังคม ไปให้ความเห็น อธิบาย รายละเอียด ต่างๆเกี่ยวกับ3ขอ นะครับ ซึ่งวันที่ไม่แน่ชัด เป็นต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานั่นเอง ซึ่งสาเหตุที่รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานพิพัฒน์รัชกิจปราการ ได้เรียกสำนักงานประกันสังคมไป ขอรายละเอียดเพิ่มเติม นั้นคาดว่า รัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจปราการเอง น่าจะต้องศึกษาเรื่องของพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับนี้ สังเกตดูตอนที่ท่านรัชกิจพิพัฒน์รัชกิจประการเอง ได้สื่อสารผ่านสสในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านมา ท่านยังไม่ค่อยเข้าใจ เรื่องของกฎหมาย3ขอต้องพูดกันตรงๆแบบนี้ นะครับ และก็มีคำถามนะครับ รวม ถึงให้ประกันสังคมกลับไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมอันนี้เป็นคำถามของท่านพิพัฒน์รัชกิจประการเอง นะครับแล้วก็ จะให้สำนักงานประกันสังคมเข้าพบอีกครั้ง และเมื่อวันที่ 18 นะครับมกราคมที่ผ่านมา กอง กฎหมายของสำนักงานประกันสังคมเอง มาที่กระทรวงแรงงาน นะครับมาที่กระทรวงแรงงานโดยท่านพิพัฒน์อาจจะเรียกมาอธิบายเรื่องของ3ขอให้ละเอียด นะครับ ซึ่ง กองกฎหมายประกันสังคมก็ได้เข้าไปพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพิพัฒน์รัชกิจประการ นะครับและก็คาดว่าน่าจะเป็นการนำส่งเอกสารเกี่ยวกับพระราชบัญญัติกฎหมายประกันสังคมฉบับนี้ที่มี3ขออยู่ นะฮะเมื่อวันที่ 18 ที่ผ่านมา แล้วก็คาดว่า น่าจะมีการนำเสนอเข้าที่ประชุมครม.ภายใน เดือนกุมภาพันธ์ก็คือเดือนที่ใกล้จะถึงนี้เดือนหน้านี้ น่าจะมีการนำเสนอพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับนี้ฉบับล่าสุดก็คือฉบับที่ 5 ตามที่แอดมินได้เคยสื่อสารผ่านช่อง YouTube HR Channel ไปแล้ว ว่า ตั้งแต่มีหน่วยงานประกันสังคม 33 ปีมาแล้วมีพระราชบัญญัติประกันสังคมเพียงแค่ 4 ฉบับเท่านั้น จึงเป็นการพัฒนากฎหมายพระราชบัญญัติประกันสังคม ตามแนวคิดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ซึ่งแน่นอนครับ ก็คาดว่าน่าจะเข้าครม.อีกครั้งในเดือนกุมภาพันธ์ ที่ใกล้จะถึงนี้ น่าจะวันอังคารใดวันอังคารหนึ่ง ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับวันอังคารที่ผ่านมา มีครม.สัญจรที่จังหวัดระนอง นะครับ มีครม.สัญจรที่จังหวัดระนองซึ่งส่วนใหญ่ ก็จะประชุมเกี่ยวกับจังหวัดระนอง มากกว่า นะครับ คิดว่าพระราชบัญญัติประกันสังคม3ขอนี้ จะเข้าครม.เดือนกุมภาพันธ์ ปีพ.ศ.
2567 แน่นอน ซึ่งก็ถือว่าเป็นความคืบหน้า จากการพูดคุย กับ เลขาธิการกลุ่มแรงงานเพื่อสังคม ต้องขอบพระคุณอีกครั้ง นะครับที่ เลขากลุ่มแรงงานเพื่อสังคม ทนายกฤษดาด้วงหิรัญ ได้สื่อสารผ่านแอดมิน แล้วก็แอดมินก็บอกว่า ให้ทนายกฤษนะครับสื่อสารผ่านกลุ่มเลย ทนายกฤษนะครับเองก็ย้ำว่า ให้อาจารย์เป็นคนสื่อสารจะดีกว่า นะครับ ซึ่งหลายคนนะครับที่อยู่ในกลุ่ม ถามตอบสิทธิประโยชน์ประกันสังคมนะครับช่อง YouTube HR Channel น่าจะทราบกันดีอยู่แล้ว แน่นอนครับหลายคนที่ฟังคลิปนี้นะครับอยากจะเข้าร่วมไลน์กลุ่มถามตอบ กับ คุยสาระ HR สิทธิประโยชน์ประกันสังคม ท่านเห็น QR Code นะครับด้านบนท่านสามารถสแกน QR Code ได้เลยและท่านก็จะทราบรายละเอียดอัปเดตเกี่ยวกับเรื่อง3ขอ เป็นอันดับแรกเลย หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับการสื่อสารให้กับท่านผู้ชมท่านฟังก็ถือว่าเป็นข่าวดีเป็นความคืบหน้านะครับที่ใครหลายคน ตั้งตารอเรื่องนี้รอฟังเรื่องนี้อยู่ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญนะครับกดส่งต่อให้กับพี่น้องผู้ประกันตนได้เลย นะครับอย่าลืมนะครับให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ